สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นางพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้แม่นางมีโอกาสมา ยามแม่ทุ่มเนาะค่ะเนาะ แม่ทุ่ม ได้ยินข่าวว่าแม่ทุ่มเพิ่นได้มีตัวเลขแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่า เพิ่นสิมีตัวใดมาฝากเฮาแน่เนาะค่ะ มาค่ะมาไปเบิ่งนำกันค่ะ
ซี่เด้อทุกคนทุกคนมานบ่
จ้าสวัสดีค่ะ
อ้าวพี่น้องก็คุยกับแม่ทุ่มกันเด้อแม่ทุ่มฝันดีแล้วสั่นครับ
<laughs> จ้าจ้า
เตรียมกระซ่าหมากมานั่งคุยกับพี่น้องแล้ว
มานบ่น้อ 14 น่ะ พากันมานบ่14
14แตก
แตก
แตกตึมเลยเนาะแม่ทุ่มเนาะ
แม่ทุ่มก็ได้คักคนเนาะ
แมน
ได้คักได้แน่
ฝันคักฝันแน่ฝันได้อีหลีเนาะ
โอ้ยตัวเดียวกูโลเนาะ
ตัวเดียวโคโลเลย
ตัวเดียวโคโล
เออตัวเดียวโคโล
ฝันได้14ตัวเดียวเตี้ย
กันได้14ตัวเดียวโคโล
นะ
โคตรจ้ะ
ขากล่องมาวะ
เหลือใจครับ เหลือใจคักเหลือใจแน่ ซี่เอ้ยถือว่าน้อ
แม่ทุ่มว่า ฝันได้คักได้แน่ได้14ตัวเดียวว่าซั่นค่ะงวดวังหัน
เออ ได้ 14 ตัวเดียวโคโลหนึ่งหันว่าได้ไปหนามาหลังตัว
แม่นางก็บ่ได้มาติดตามแม่ทุ่มเนาะค่ะเนาะ
เออ อันนั้นมันอัน FC ทั้งใดโวนกตีซอยกันอยู่เด้
จ้า
คนกับเขามาตีซอยคือกันอันเมื่อนั้นพศมาเนาะ
จ้า
คนกับมาตีซอยกันว่าแม่ทุ่มฝันนั่นเป็น14เด้อเขาเจ้าก็ว่าอยู่ดิ
อืม
จะเป็น FC ทางไหนเขาเป็นวันเพิ่นเขามาอ่านคอมเมนต์แหมเมื่อแค่เฮาตีเลข14อยู่แหม
ฮะ โอ้ยเพิ่นกะว่า14คือกัน
เพิ่น เพิ่นก็ว่า14คือกัน
อืม
บ่ได้ไปตีตัวอื่นเลย
เพราะว่าหนึ่งอันเด็กน้อยตกลงมาแล้วยืนแข้งแย่งอยู่
ยืนแข่งแย่งอยู่
ก็ได้ว่าหนึ่งนี่ยืนอยู่แล้ว
อันนั้นก็ตีเสา ศาลเพิ่นก็ตีเสาก็เลยพากันตีใส่14ไปเลย
ตีง่ายเนาะ
เออ ตีง่ายครับตีตรงๆพร้อมบ่มันว่า4บ่ว่า41นี่14เนาะแม่นวล
14นี่ล่ะ
โอ้ยเสียดายนี่อย่าว่า แม่ทุ่มเว้าความเก่าเด้อซี่เอ้ย
เดี๋ยวงวดนี้เพิ่นก็สิให้ตรงๆคือเก่าหั่น
ว่าให้ฟัง
เอา
ล่ะ
เออ
ก่อนสิอันเว้าความฝันกับเว้าฝันแต่เก่าให้ฟังก่อนนั่นล่ะ ก่อนสิฟังความฝัน
ไม่
ใหม่เนาะค่ะ
ก่อนที่ฟังอันใหม่ก็ต้องฟังอันเก่ามาก่อน แต่ว่ามันสิมาอันเก่าบ่ สิมาคือเก่าบ่คือฝัน
เฮ้ยนั่งคิด
ฟังเอาเด้อ FC งวดนี้แม่ทุ่มเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันได้อีกแล้วค่ะ
ฝันได้อีกแล้ว
โอ้ ยฝันงวดวังหันก็ตีง่ายพุ่นเนาะไม่ทุ่มเนาะ
แต่ว่า ตีง่ายอีหลีแต่ว่าฝันวันนี้สิตีง่ายว่าเท่านั้นล่ะ มันสิเข้าเป้าง่ายบ่คือ14บ่
อืม
ไม่ทุ่มสิตีแบบใดเอาฟัง
เออสิ สิตีกันจังใด
เลยจ้ะ
แล้วแม่ทุ่มสิ
นี่แล้วขี่ไก่คักคัก
บ่
แม่น
แล้วแม่ทุ่มสิเว้าเรื่องปก จุดธูปเพิ่นก็ได้อัน มึงจะหนึ่งคือ16มึงจะหนึ่งคือ10
งวดที่แล้วบ่คืองวดนี้
งวดว่าหันแล้วงวดวันก่อน
โอ้อันนี้มันเป็นตรงงวดเนาะ
จ้ะ อันไปจุดธูปอัน จุดธูปจ้างโซ่เพิ่นไปได้อัน 455สินี่เพิ่น เออ
อืม
มันไปต้อยหาหาซะนี่เพิ่นเลยนี่โอ้ งัดด้วยกันก็
มองมันบ่เตรียมพุ่นบ่
มองมันบ่เต็มพุ่นแล้วเฮ้อ มันเงินของห้าง อันเลขอันนั้นอัน ละ
มือตองหวันมาแม่ทุ่มมาท่านฝันนี่เนาะ
บ่ฝัน
ตอนนี้ฝันเหรอที่ครับแม่ทุ่ม
ฝันเมื่อคืนว่านนี่บ่เมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
เออฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ติ
เพราะว่าเมื่อคืนว่านนี่มาหากันอยู่ว่าท่านฝัน
ฝัน เออ ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนวันที่3
เมื่อคืน ว่านนี่ มันข้าปวดมือแห้งปวดบ่ได้นอน
โอ้ครับ
ปวดกระดูกมือในนี่ เมื่อคืนนี่กินยา
ทำงานหนัก
ลงไปไข้แน่ก็ได้นอนเลยได้ฝัน บัดนี้ก็เลยมาฝันเมื่อคืนนี้ ฝันว่าได้ไปวัดนี่ละวัดเคยไปนี่ละ
จ้า
ครับวัดใกล้ๆนี่แหละจีครับ
จ้าวัดใกล้ๆนี่ละไปแล้วรถอัน ไปแล้วบัดนี้สิมาบ้านบัดนี้ สิมาบ้านเลยไปเห็นนั่นมีหญิงคนหนึ่ง กับลูก ย่างจูงแขนกันอยู่เดินอันหมองเลาะเผาศพมันละ
เลาะเม่นบ่ครับ
แม่นบัดนี้อัน
อืม
ที่อายุนี่คันว่าย่างอ่อนก็สิประมาณ30กว่าคันว่าย่างนั้นก็สิประมาณ40ต้นๆ
ผู้แม่บ่
ผู้แม่
จ้า
ผมตกนี่ละ
จ้า
วันนี้ลูกคันสิประมาณ2 ขวบ กว่าๆนี่ละมันจังไดนี่ละซ้ำอีนางผู้เต้นเขาเยาะเขาเยาะอยู่ทางศาล
โอ้ลูกนี่ยังเป็นเด็กน้อยยังน้อยอยู่
เอาหนึ่งยังอยู่ตัวนี้
นั่นล่ะ อันซ้ำอีนั่นล่ะซ้ำอีว่านั่นล่ะ
จ้าจ้า
มันละดึงสินแม่มันจองมันว่า แม่แม่ย่านย่านย่าน มันย่านควายนะ
อืม
เออนั่นล่ะ วันนี้อัน แม่มันก็อันสิจูงเอามันก็กอดไว้เห็นบ่มันก็กอดไว้มันบ่ยาง
จ้า
อืม
แม่มันก็เลยว่าเอามาพี่แม่สิเกี้ยวซั่นมันก็เลยกอดข้อแม่มัน เกี้ยกันเกี้ยกันอ้อมเทียบอยู่บ้านนี้ เกี้ยกันอ้อมอยู่น้ำเดินอันนั้นเดินเดินมองเดินเลาะไม่เขาศพ
โอ้เลาะเม่นเผาศพ
แม่นเกี้ยกันอยู่หันละ บ้านนี้อัน ก็เลยจูงจักรยานต้องไปว่าซั่นมันก็เลยพาลูกอ้อมมาทางนี้มองมองอันมองพักศพแม่ <coughs> อ้อมมาทางนี้มันก็เลยย่างขึ้นไปวัดย่างข้างขึ้นไปไปศาลาไง เดี๋ยวนำอยู่
จ้า
เดี๋ยวนำอยู่พาลูกขึ้นไปพุ่นละ
อืม
การ หูเมีย มันบ่ได้นำไปเบิ่ง
ฝันเห็นแม่กับลูกอีกติ
แต่ว่าเห็นเกียร์ลูกอ้อมอ้อมเม่นอยู่
เกีย อัน
ฝันเห็นผู้หญิงแม่กับลูกลูกเป็น
แม่กับลูก
แม่กับลูก
ผู้หญิงหรือผู้ชายก็เด็กน้อย
ผู้หญิง ซ้ำ
เด็กน้อยผู้หญิง
นางอันเอว่าผู้อันขึ้นไปเต้นอยู่ทั้งศาลนั่นล่ะ
เลขสิมีสี่อีกบ่
ครับ
มันมาโลด
ซีนี่มีแน่นอนจักสีมันซีหยังล่ะคันลักษณะนี้เนาะ
เออ
หรือสิเป็น42บ่หรอ
แม่ทุ่มคิดว่า ถ้ามันตีเป็นตัวเลขแม่ทุ่มคิดว่าจะเป็นตัวใดเนาะครับ
ที่เป็นตัวใดตี
ครับคันให้แม่ทุ่มตี
ไม่ ลูกกับแม่มันคือกอดข้อกันดีแท้ละหึ
เห็นแม่นให้ผมตีบาทนี่ผมตี41บาทนี่
กอดข้อกัน
ตีสี่หนึ่งบ่
แม่น
ครับ
ไม่
เด็กน้อยก็เป็นหนึ่ง
มันสิบ่มา41 51คันว่า41ก็สิ51เด้อเพราะว่าสิไปหยอด51ไว้อยู่
บ่แม่ทุ่มมาหาหนึ่ง
โอ้ จะแล้วแต่แม่ทุ่มแต่ผมว่ามันสิเป็น41
อืม
หาหนึ่งนั่นได้มาจังไดสันแม่ทุ่มตีจากใจ
ไปจังซี่
51บ่
จ้า
51นี่ก็ตีออกจากแม่เพิ่นน่ะล่ะ
อืม
ตีออกจากแม่เพิ่นล่ะ
อืม
ก็พอดีมันคันสิตีเป็นสี่ก็สิเป็น41ก็เป็นได้
อืม
จ้า
คันสิตีเป็นห้า สิตีผู้หญิงผู้แม่เป็นห้าก็ว่าได้ เพราะว่าเลขสี่กับเลขห้านี่แม่ทุ่มเฮ็ดได้
โอ้
อืม
เฮ็ดได้มันมีที่ไปที่มาของแม่ทุ่มนี่คือเฮ็ดได้
โอ้ครับ
อ๋อ
มีสี่กับห้าอยู่แล้วจังซี่นะ
คือเลข
อืม
4151
ที่กับหาเป็นตัวยืนอยู่แล้ว
แม่น
โอ้
เพราะว่าเฮ็ดได้ มีสี่กับห้าคือสี่กับห้ามันบ่มานำกันจังซี่นะเฮาหาตัวใส่เอาจังซี่นะ
มันบ่มานํกันมันมาตัวหนึ่งครับ
โอ้จ้า
นั่นล่ะมันสิบ่มานำกัน
นี่เด้
กตีได้คือกันเฮาเอาเป็นนั้นว่า เป็น41 51ไปจังซี่ล่ะ
คิดว่า แต่ว่าสิมาบ่ทอนล่ะแต่ว่าโอ้ มันละกอดข้อแม่นแน่นยิ่งติ่งเดี๋ยวมันย่านข้วยเนาะเด็กน้อยเนาะ แม่กับพาลูกย่างลงสั่นล่ะย่างอ้อมอยู่น้ำเดินย่างอ้อมไปพูน ย่างอ้อมไป
กอดข้อเนี่ยอิงติ่งแสดงว่าหนีไปเซ่
กอดข้อเนี่ยจริงๆมันย่านมันย่าน
สี่
ตีบ่หนีบ่
สี่กับหนึ่งนี่มานำกัน
มันละ
โอ้ย่านรถกอดข้อแม่
แต่ว่าแม่
มันเคยมาอันตกเก่าอยู่ที่แม่ทุ่มเลข
แม่นบ่
แม่นจ้า
บาดนี้มันสิขึ้นบนในบุบาดนี้เพราะว่าเด็กน้อยมันอยู่ทั้งเทิง
แม่นเด็กน้อยกอดพ่อแม่
อืม
กอดข้อกีแม่บาดนี้
บัดนี้อัน แม่กับพะย่างอ้อมมามองอันศาลาพักศพแม่นบ่ ก็ย่างอ้อมบัดนี้มันก็นำทางขึ้นไปพุ่นเด้บัดนี้ นำทางขึ้นไปสิไปศาลา
อืม
มองศาลาพักศพ
อันบ่ขึ้นไปศาลา วัดแม่
ศาลาวัดศาลาหอสันเพิ่นหมอง
ศาลาวัด เออหอสันทั้งคุณล่ะถ้าลูกขึ้นไปพุ่นล่ะ เออเดี๋ยวนำอยู่ว่าโอ้มันพาลูกขึ้นไปพุ่นตัวนี้ว่าซั่นกับ
อืม
สิมาบ้านก็รถหูเมียเอารถ
เมียเลยที
หูเมียเลย
แต่ว่าแม่ทุ่มนี่ว่ามันเป็นหาหนึ่งมันบ่ในความรู้สึก
คิดมักอยู่
คิดมาหาหนึ่งที
เพราะว่า แม่น เพราะว่าต้นทุนเจ้าของเฮ็ดได้ก็คือเฮ็ดได้แล้วหาก็สี่แล้วสินะ
หากับสี่มันมาตัวหนึ่งมันบ่มาน้ำกันหา
โอ้
จ้ามันบ่มานำกันเด้
กับสี่ มันมาไผมามันแยกทางกันเดิน
มาไผมามัน
แต่ว่าแม่ทุ่มนี่มักหาหลายกว่า
แม่น คือมันสิเป็น
แม่ทุ่มมัก 15ไปจั่งซั้นบ่15 51
51
51
51เพราะว่าลูกมันกอดข้ออยู่ทางหลังเด้
เลขชอบ
อืม
อุ้ย
ฝัน
15ลูกมันอยู่ทางหลังมันดิ
51เขาก็ต้องได้15นำ
15
เออมันก็ต้องได้กลับอยู่
มันละ
นั่นนะ
แล้วเนาะ
เอาตัวใดก็ได้ลงไปรถ
แม่น
เออ
ให้พี่น้องเพิ่นก
5115
เออ
ลับเอา
เพราะว่ามันกอดข้อแม่มันแน่นอิงติ่งไหม
ฟังเอาเด้อ FC แม่ทุ่มเพิ่นก็ตีให้แล้วค่ะ
อืม
เออ
อันงวดที่แล้วเนาะ
5115
อืม
FC ตีได้ตัวใด
มีผู้คอมเมนต์เขามาบ่
ครับคุณมั่มสวัสดีสวัสดีจ้าแอด ว่าแม่นเก่าหนึ่งบ่สั่น เล็กน้อยก็เป็นหนึ่งกอดก็เป็นเก้า
อืม
เออคือ
โอ้
อ๋อ
บัดนี้
<laughs>
อ้าว
กอด
แม่นอีหลี
มี
เออ
โอ้ย
เหตุผลครับ
มีเหตุผล
เออ
8191
ก็เป็นไปได้คือกัน
เออ
คุณแหม่มบ่ครับเนี่ย
อาจจะเป็นไปได้
แม่นแม่นแม่น
อืม
FC เพิ่นได้ตีซอย
เออเพิ่นได้ตีซอยเออ
แม่นความเพิ่นล่ะกอดแม่นอีหลีแม่ทุ่มว่ากอดข้อเนาะ
เออ
คุณ
เออเลย
กอดข้อแม่แน่นอิงติ่ง
แหม่มแจ่มจันทร์เนาะครับ คุณแหม่มแจ่มจันทร์
เอา ลงให้เพิ่นก่อน91
เพิ่นบอกว่า บ่แม่นเก้าหนึ่งบ่สันเล็กหน่อยกับหนึ่งกอดกับเก้าว่าสันเพิ่นว่า
เก้า
อืม
เอาเป็นไปได้มีเหตุผล
มีเหตุผลครับเอาเก้าหนึ่งน้ำสี่หนึ่งน้ำ
91
51นำไปซั่นล่ะติ
91
อืม
41เท่านั้นก็เท่านั้นตีได้เท่านั้น
อืม ได้ซ้ำนั่นแหละ เพราะว่าแม่มันก็อันบ่ทันเฒ่าเนาะ
จ้า
อายุคันว่ายัง
คุณ JDD
คันว่ายังอ่อนก็สิประมาณ
J
7
บ่กาย
1 7 หรือ 8
IJKK
จ้า
30คันย่างสูงขึ้นไปก็นั่นก็ประมาณ40ต้นๆไปนี่ละ
7 กับ8
กำลังเฮ็ดกำลังสร้างติ
แม่นประมาณนี้ล่ะ
เอาตีเอาบอกเพิ่นตีเอา
7 กับ 8ไปจับโลดว่าสันเพิ่นว่าเอาก็มีเหตุผลครับ
แล้วแม่นพาลูกไปอีหยังเลยจังไปย่างอยู่เลาะนั่น
อืม
แม่ตุ้มเราเป็นคนฝันคิวนะ
แต่ว่าหัน
ผู้ใดตีได้ก็คือได้
แม่กับลูกนี่แม่ทุ่มบ่ฮู้จักมันบ่
บ่เคยเห็นหน้าพร้อม
ตัวนี้แม่ทุ่มมัก
บ่แม่นคนบ้านเฮา
บ่เคยเห็นหน้าพร้อม
ตัวนี้แม่ทุ่มมักเด้อนี่
ถ้าให้แอดตีก็ตีอย่างเดียวแล้ว41ตัวเดียวโคโล บน
<laughs> เออ แต่ว่าคือมันสิมา1551ซั่นเด้คิดในใจดอกว่า สิไปหยอดไว้อยู่จักสองโตอยู่
เลขชอบแม่ทุ่ม
ว่าสิ ไปมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไป รถเขาบ่ว่าง
เลขฝันแม่ทุ่มค่ะ
ผู้มัก
อืม
แม่ทุ่มมักแต่หางเทแม่ทุ่มมักกับโป่งคือกันเด้อ
เด็กฝันแต่ละมักหาหนึ่งหนึ่งหา
เออ
แม่ทุ่ม
มาตัวมันสิมาอีกบ่ละหนึ่ง มันมาอยู่นะ
85 ว่าสันคุณเจเจดีเจนี่
แล้วสิอยู่หลักใจเท่านั้นเราเพราะว่ามันกอดข้อแม่มันคักแล้วหายเด็กหน่อยเนาะ
อืม
กอดคักกอดเนี่ยกอดเนี่ยจริงๆมันย่านไหลนะ
เลขปีนี้ขันมา หาบนกับหาล่างเนาะ คืองวดบางหันมาซีกับซีบนกับซีล่าง
อืม
สิมักมาแบบนั้น
มันสิมาทั้งสองเลย
มันเป็นไปได้เหมือนเนาะตัวเลข
ย่านตัวนี้มาลอยหลังบ่
ตัวใดล่ะแม่ทุ่ม
ตัวก็ เอาหามาลอยหลังบ่
95ที่
บางงวดบางหันคือคักแท้ติ
เอองวดเราหันก็โคตรแต่ทีนี้ก็สิมาลอยหลังซะ
คือดังคักแท้9585บ่แม่ทุ่มงวดบางหัน
แม่น
เนาะ
อืม
เป็นไปได้อยู่
เอออ๋อมันเป็นไปรอด
แม่กับลูกเป็นห้าบ่ กอดเป็นเก้าไว้ซึ่งสั่นบ่
อืม
เอากับบ่ฮู้คือกันเนาะ
FC เพิ่นตีว่าจั่งสั้น
แล้วแต่มักเนาะ
เออตีก็ตีว่าสั่นเออคนมากไปคนตีไป
เพิ่นมัก
อ๋อมันแม่นพวกเพิ่น
แต่ว่าคันคือวังหันนี่เป๊ะตี
โอ้ยบ่ได้กลับยากหรอก
14 เลย
14 ตรงๆเลย
ครับอันนี้คือตัวเลขแนวทางมือนี้นะครับของแม่ทุ่ม เลขเด่นแม่ทุ่มครับเลขเด่นมี4กับ5แต่4กับ5นี่ว่ามาน้ำกันมาสั่นแม่ทุ่มเพิ่นเฮ็ดมาโดนอะไรก็เพิ่งฮู้
อืม
เพิ่งฮู้ตอนมาท้ายถ้ำตอนต่องวดเนาะครับ
เราเฮ็ดมาเบิง บ่ทันได้ออกคลิปเนาะ เฮ็ดมาเบิงถือทุกงวด
ตีความฝันของแม่ทุ่มก็ได้
มันนั่นปีกายนี่เฮ็ดถึก
แม่ทุ่มมักครับ แม่ทุ่มมัก5115เนาะ
เอาลงอีก
เอาลงอีก
แต่ว่า แอดมิน มัก41ตีเป็น41เนาะ กระทั่งพี่น้อง FC เพิ่นบอกว่าบน91บ่ว่าซั่น
ก็แล้วแต่ ไผมันเนาะเพิ่นว่า
ครับแล้วแต่
เพิ่นก็สิว่าเด็กน้อยกอดข้อแม่ที่เนาะ
ครับเด็กน้อยกอด
แม่น
เออ
ข้อแม่ว่าซั่น
เด็กน้อยกอดข้อแม่เพิ่นก็สิว่าเป็น
พี่น้องเห็นตัวเลขไปเมื่อเราไปหาเสื้อ ไปหากินข้าวแรงเมื่อแล้ว สัญญาณไฟใหม่หอดใหม่หมอ
เออ อืม
FC ก็มาใหม่ก็เบิ่งเอา
ค่ะ อันนี้คือตัวเลขแม่ทุ่มเนาะค่ะเนาะ แม่ทุ่มเล่าฝัน เล่าเลขมากเล่าพร้อมค่ะ5115ค่ะ91นี่คือ FC เพิ่นว่ามันสิบ่เป็น91บอกว่าสั้น FC ค่ะเข้ามาแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่นางนำเด้อค่ะ แม่นางพารวยจี๊ด พารวยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
มาแม่สิเกี่ยวขนาด มันก็เลยแม่มันก็เลยนั่งลง
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ แม่นางก็ขอขอบบุญขอบคุณค่ะ
พ่อ มันก็เลย ลูกมันกอดพ่อมันก็เลยพาลูกมันลุกขึ้น
ถ้านี้แม่นางก็
มันก็เลยย่างอ้อมไปทางพุ่น
จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเฮาจังค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ
อ้อมอยู่ดิ วันนี้มันก็เลย
นางก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ในวันที่
ย่างมานี่แหละมันก็เลยพาลูก
16 สิงหาคมนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
แม่ขึ้นพุ่นน่ะ นี่น่ะเป็นคนละ เดี๋ยวนำอยู่อ้าวพาลูก